สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกระบะอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด อ่าหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะครับผม ก็ตรงนี้จะพิเศษนิดนึงครับ ก็ลูกค้าเขาต้องการ ฝาท้ายครับ ก็เราก็ทำฝาท้ายเพิ่มให้ครับผม ตัวนี้เหมาะไปใช้กับพวกคูโบต้าที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้เจ้าของเขาใช้คูโบต้า บี ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ตัวนี้สามารถใส่ได้ถึงพวก สามสิบแรง สามสิบสองแรง จนไปถึงพวกขนาด สี่สิบ แรงครับ ถ้าใส่ สี่สิบ แรงเนี่ย ความกว้างเนี่ยมันจะพอดีกับฐานล้อเลยครับผม เพราะฐานล้อพวก แอล สี่สิบ ก็จะประมาณ เมตรสามสิบนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆครับผม มีสลัก นี่นะครับ สองข้าง นี่นะครับแล้วก็เปิด เปิดได้เลย แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าไม่อยากใช้งาน เราก็ยกออกได้เลยครับ ก็ ยกออกมันก็จะต้องโล่งๆแบบนี้เลยครับ ก็สามารถถอยตัก กองดินหินทรายขี้วัวขี้ไก่ได้เลยครับผม ง่ายๆครับผม สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สเปคก็เมตรสามสิบนะครับ สูงแปดสิบ ความลึกนะครับ ตามนี้นะครับผม ก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าที่สงขลานะครับผม เลยครับ สวัสดีครับผม